ครับ
มันอาจารย์ดร.ธงชัยสิมาสมัครอยู่
ได้ครับถ้าอาจารย์ธงชัยจับงัวเป็นคุ้มงัวเป็นได้ครับ
พอ มาเป็นพ่อพันธุ์หรือไปผสมพันธุ์
<laughs>
แต่ว่าศึกษาเขานอกไหม
เอาปัญหาหรืออุปสรรคครับ
ปัญหาและอุปสรรค
ครับ
ปัญหาการเลี้ยงวัวช่วงนี้ก็จะเจอ ช่วงวิกฤตที่ราคาวัวอาจจะ ต่ำลงนะครับ
โอ้มันมีผลอยู่ติกับราคางัวต่ำ
ราคาวัวต่ำลงนี่ก็เฮ็ดให้พี่น้องที่ เคยผสมงัว ดีเนี่ยบางคนเพิ่นก็
ไปไทยบ้านซะ
เปลี่ยนแบบผสมแบบ
บ้าน
บ้านๆก็ได้
บ้านๆผสมกันเอง
แม่นผสมกันเองในฟาร์ม
หาพ่อพันธุ์อยู่ในบ้านผสมกันเองบ่ได้เสียเงิน
บ่ได้เลือกพ่อพันธุ์ก็มี อันนี้นี่ประเด็นหนึ่งนะครับ
ประเด็นหนึ่งครับ
และอีกส่วนหนึ่ง ปัญหาเดี๋ยวนี้นะครับปัญหา เรื่องการเลี้ยงวัวเนี่ยคือถ้าบ่เตรียมความพร้อมก็คือ ขาดแคลนเรื่องอาหารบ่เพียงพอ นะครับถ้าอาหารบ่เพียงพอถ้าเลี้ยงงัวบ่สมบูรณ์บ่อ้วนท้วนสมบูรณ์เนี่ยเวลาขายก็บ่ได้ราคา
หนึ่งเฮาขายนำแม่นบ่
แม่นครับ
การขายรายได้ที่ได้เนี่ยเฮาเอาไปเฮ็ดหยังครับ
กลับมาเป็นทุนหมุนเวียนมาพัฒนามาสร้างคอกเสริมคอกขึ้นไปอีก
อื ม งัวที่เฮาขายเนี่ยมันอายุจักปีได้ราคาเท่าใด
อ๋อผมส่วนมากผมจะเป็นลักษณะนี้นะครับผมจะขายงัว ช่วงที่ตลาดต้องการงัวขุน ก็ซื้องัวผู้ราคาหมื่นต้นๆถึง 20,000 เข้าส่งตลาด
อ๋อเอางัวมาขุนนะ อืม
คือผมบ่ขุนเอง
บ่ขุนเอง
เพราะว่าผมนี่รับซื้อจากชาวบ้านที่เป็นลูกค้าผสมน้ำนะครับ
เออ เออ
เพิ่นก็อยากกำนันเอางัวไปขายนะผมก็จะเอาไปขายตลาด
อ๋อจั่น เออไปขายตลาด
ครับหรืองัวแม่ลูก ที่บางคนจำเป็น
ครับ
อย่างเช่นว่า เดือดร้อนถึงเดือน กุมภามีนาต้องการใช้หนี้ธ.ก.ส.
เออ
ก็ขายงัวเพื่อไปใช้หนี้ธ.ก.ส.
เออ
ลูกเรียนเปิดเทอม
เออ
ขายงัวเพื่อเป็นค่าใช้จ่าย
ขายงัวตัวหนึ่งนี่ได้ประมาณเท่าใดเฉลี่ยแล้วเขาเจ้าชาวบ้านได้ประมาณจักบาท
เดี๋ยวนี้มันขึ้นหรือมันลง
เดี๋ยวนี้นะครับเดี๋ยวนี้ราคางัวถ้าเกณฑ์ราคางัวเนื้อถ้าเป็นตัวผู้ 1 ปีเนี่ยนะครับ1 ปีก็จะอยู่ 15,000 ถึง 20,000 15,000 ถึง
อ๋อ
อันนี้ราคา
20,000 ถ้าการเลี้ยงสมบูรณ์ เลี้ยงดี
เออ
อ้วนท้วนสมบูรณ์บ่ผอมก็ได้ 20,000 ขึ้น อยู่ที่ความอ้วนนะครับ
เดี๋ยวนี้มันขึ้นหรือมันลง
เดี๋ยวนี้ก็อยู่ในเกณฑ์
ราคา
นิ่งอยู่นะครับอยู่ในเกณฑ์
นิ่งอ๋อ
ปกติเพราะว่าเดี๋ยวนี้พ่อค้า เวียดนามเขมรก็ยังเขามาซื้องัวอ้วนเมืองไทย
อืม
แต่เขาจะเลือกซื้อหนึ่งตรงอ้วน
อ๋อ
โครงสร้างตรงใหญ่ เนื้อตรงหลาย นะครับ
ก็เลยหันมาเล่นพันธุ์นี้มันเถาะ
ครับแล้วก็พี่น้องบ้านเฮาเนี่ยเป็นอย่างจังไป แลนน้ำกระแสช่วงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วก็ผมต้องขออภัยสำหรับผู้ที่เลี้ยงบราห์มันเลือดร้อยนะครับ เลือดร้อยนี่มันเป็นราคางัวที่ มันเกินตัว บางโตนี่
อืม
300,000แต่ราคาเนื้อมันจะอยู่ประมาณ 30,000 ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเขาเลี้ยงลูกแบบลูกผสมพื้นบ้าน ผสม พ่อพันธุ์ลูกผสมออกมามันก็จะเป็นงัวลูกผสมพื้นบ้านเลี้ยงง่ายขายในราคาท้องตลาด แบบนี้ผมมีความเสี่ยงหลายนะครับ แต่ถ้าผู้ที่ตั้งฟาร์มเลี้ยงเป็นบราห์มันเลือดร้อย เลือดร้อยนี่แพงอยู่แล้วนะครับตัวหนึ่งก็ 200,000 300,000 ช่วงบูมๆนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ก็ต้องกลับมาขายกันตัวละ 30,000 40,000 เพราะว่าตลาดเขาซื้อในราคาเนื้อครับ
อืม โลเนื้อ
ตามราคาเนื้อ
แต่ราคาเนื้อ
สมมุติว่างัวตัวนี้200 กิโลเขาก็คิดเป็นราคาเนื้อออกมาเขาก็ตีราคาตามเนื้อครับ
อ๋อ
งัวตัวนี้ราคา600 กิโล สั่งสมมุติว่าสั่ง600 กิโลกิโลละเดี๋ยวนี้อยู่ประมาณ70 75ประมาณนี้นะครับ
อืม
จากเดิมราคา95 99เดี๋ยวนี้จะลดมาอยู่ที่
อืม
ดูลงมา
70ครับ70 บาท
อ๋อเขาซื้อแบบนั้นเอง
ครับ
บ่ได้ซื้อเหมาเป็นโต
แต่
อ้าย
ถ้าพ่อค้าครับ
มีที่อยู่5 ไร่คือนี่ล่ะ
บ้านสวนกำนันนิยมหนองมะนาวฟาร์มครับ